ในหมู่บ้านป๊อกเล็กนะคะในหมู่บ้านนี้นะคะเขาจะมาตรวจยึดเนี่ยเขามีเขามาตรวจตลอดเวลามันก็จะมีคนหลังๆนี่คนเขาจะไม่ลุกลุกเลยนะคนจะไม่กล้าเลยนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รายที่ที่โดนตรวจยึดไปแล้วนะคะแล้วก็มีการเอาป้ายของตำรวจเนี่ยปักอย่างชัดเจนห้ามบุคคลใดเข้าไปใช้ประโยชน์ แล้วเหตุไฉนน้องกล้วยตานีของเราอ่ะ ถึง ถึงไปข้ามสายพันธุ์ได้ขนาดนั้นเล่า
สีแน่ใจเหรอคะว่าสิ่งที่สีพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง ว่าในหมู่บ้านกกอกเนี่ยมีมาตรวจอยู่ตลอดเวลาแล้วมีหลายรายที่โดนในอดีตทุกคนก็เลยกลัวกันระยะหลังๆไม่มีใครกล้าลุกป่า และไอ้พวยล่ะ จันสีเชื่อไม่ใช่หรือ ว่าก่อนที่ไอ้พวยจะซื้อที่จากครูประดิษฐ์ครูประดิษฐ์ได้บอกมาแล้วว่าตรงไหนเป็นสคตรงไหนไม่ใช่ตรงไหนอย่าไปรุก สาวิตรียืนยันว่าสาวิตรีได้รับคำบอกเล่าแบบเดียวกันสาวิตรียังยืนยันว่าครูประดิษฐ์ เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมีเมตตาและเป็นคนดีจริงๆเป็นที่รักที่เคารพของคนทั้งหมู่บ้าน ครูประดิษฐ์เคยอยากจะขายที่อันนั้นให้สาวิตรีเพราะรู้ว่าสาวิตรี อยู่ในบ้านพ่อแม่แล้วโดนอะไรยังไงบ้าง แต่สาวิตรีไม่มีเงินซื้อเงินที่มีอยากจะเก็บไว้ทำทุน ทำมาหากินก่อน แต่ครูประดิษฐ์เคยบอกแบบเดียวกันก็คือว่าถ้าขายที่มันจะมีแค่ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ ไม่ใช่แล้วนะตรงนี้เป็นที่ป่า ปลูกผักปลูกหญ้ากินได้แต่ทำอย่างอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้พวยก็รู้อยู่ว่าที่ตรงแหลมตรงนั้นไม่ใช่ของมัน แต่ไอ้พวยยังจะพยายามจะถมที่ ถ้าทำตลาดน้อยก็รอดแต่ดันถมที่เอามาหลอกทำมาหาแดกโดยการสร้างปาริจิตแล้วก็ได้รับเงินบริจาคมามากมาย จันสียังมีหน้ากล้าพูดว่าระยะหลังไม่มีใครรุกป่ากันแล้ว แล้วที่อีย่าชิพูดล่ะตอนที่แมนเนี่ยไปทำสวนยาง ให้ไอ้พวยกับอีเถิก มีเจ้าหน้าที่มาวัด จี พี เอส อีย่าชิไปดูแลแทนให้ แล้วก็ทำคลิปว่าโอ้ยเขาให้แค่นั้นนะสงสารลุงป้า เล่นเอาคนด่าตาชาญยายสมควรกันขม เอาก็จริงๆที่เขาให้แค่นั้นก็คือว่าที่ที่เคยวัด จี พี เอส ในการทำสวนยางมาแต่ก่อนแต่รายวัดกันมาแต่ละครั้งมันมีอยู่เท่านี้ แต่มีการถากเพิ่มไปอีกตรงนี้ ตรงท้ายสวนยางที่ลงไปห้วยเป็นอะไรเนี่ยจะถากเพิ่มไปอีกเพื่อที่จะพยายามจะหาพื้นที่ที่เกินเข้าไป เจ้าหน้าที่มาวัด จี พี เอส เขาก็ไม่ให้เขาก็ตัดให้แค่สวนยางที่เดิม ไอ้ตรงที่ถากเดิมนั่นก็คือว่าถ้าก็ปล่อยให้ไอ้พวกนี้ก็จะกลายเป็นรุกป่าไป เดี๋ยวไปปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกอะไรเพิ่มกลายเป็นที่ของตัวเองไป แล้วมีคนทำอย่างนี้กันเยอะค่ะ ไอ้พวกที่มีสวนมันอยู่ ถัดจากตีนเขา ปลูกไปปลูกมาสวนมันของมันขึ้นไปอยู่นู่นบนตีนเขาได้อย่างไรวัด จี พี เอส แต่ละที อยู่ ไม่ได้อยู่บนตีนเขาแต่อยู่ถัดจากตีนเขา ขยายไปเรื่อยทีละนิดที สมมติหน้ายาวยี่สิบเมตรขยายไปอีกสักเมตรหนึ่งได้มันอีกสักแถวหนึ่งอ่ะ ปีถัดไปขยายไปอีกสองเมตรได้มันอีกสักสองแถวอ่ะขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยถ้าเจ้าหน้าที่วัด จี พี เอส แล้วก็วัดให้ก็จะกลายเป็นว่าคนพวกนี้ ก็ได้พื้นที่ลุกคืบลุกคลองป่าเข้าไปเรื่อยๆ มีมาอยู่โดยตลอดค่ะ จริงไหมคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสิงห์ จริงหรือเปล่า เมียผู้ใหญ่บ้านสิงห์ ตอบได้ไหมคะ
นี่ทำไมน้องกล้วยตานีถึงไปสร้างข้ามสร้างสายพันธุ์ได้ขนาดนั้นล่ะ ทีนี้เนาะพอเราไปข้ามสายพันธุ์ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็มีการขุดกันนะขุดยังไงคะทุกคนอ่าขุดว่าให้มันถูกต้องหรือเปล่าความจริงแล้วพื้นที่นี้มันถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องไหมอ่าปัญหาคือการจากการโชว์ไลฟ์สดนะคะชีวิตติดไลฟ์นะคะชีวิตติดไลฟ์ทีนี้พอชีวิตติดไลฟ์ปุ๊บโอ้โหคนเขาก็ไม่เห็นด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสปายไวคุณเลอร์ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์แพะคอนเทนต์แม่ เอฟ ซี ก็ตามเนี่ยนะคะเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันพอเขามาวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหสิ่งที่เราได้รับจากการตอบตอบตอบย้ำจากพี่ป้ากล้วยก็คือโอ้โหเกรี้ยวกราดค่ะถึงขั้นไปบอกว่าที่ฉันไม่ชอบยายคนนี้ก็เพราะยายคนนี้ไปคุยกับคนที่ฉันไม่ชอบ
ดิฉันว่าคนที่เกรี้ยวกราดตอบโต้รุนแรงไม่น่าจะใช่สาวิตรีนะคะ สิ่งที่สีพูดแต่ละครั้ง สีควรจะเอาหลักฐานมาด้วยนะคะ ว่าสาวิตรีพูดประโยคนี้จริงที่ฉันไม่ชอบยายคนนี้เพราะยายคนนี้ไปคุยกับคนที่ฉันไม่ชอบ สีมี จิ๋มไหมคะ มีความกล้าพูดตรงๆไหมคะยายคนนี้คือใครคือยายแหลม เมียผู้ช่วยผู้ใหญ่สิงห์ เพราะยายแหลมเนี่ยยายแหลมบอกกับสาวิตรีตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ยังสืบไม่จบ ว่าได้คุยกับใหม่ชาละวันสาวิตรีก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้พูดอะไร ยายแหลมจะคุยกับใครสาวิตรีไม่ได้ อะไรยังไง มันต่างกับกรณีของบุมน้อยร้อยเอ็ดอย่าเอาไปรวมกัน และสาวิตรีไม่ได้พูดเลยว่าที่ไม่ชอบยายแหลมเพราะยายแหลมไปคุยกับใหม่ชาละวัน แต่จันสีใช้สันดานเดิมของจันสีหลอกปั่นคนคนเราถ้าหลอกแดกเกินแขกตุรกีได้เนี่ยนะคะไม่ใช่ย่อยๆนะคะ แขกขี้เหนียวยังไงยังหลงเชื่อ จันสียังหลอกได้ แล้ว เอฟ ซี มีหรือจะหลอกไม่ได้ มีหลักฐานไหมคะว่าสาวิตรีพูดอย่างนี้ แต่คุณมาพูดลอยๆ ว่าสาวิตรีพูดว่าไม่ชอบยายแหลมเพราะยายแหลมคุยกับใหม่ชาละวัน ดิฉันเคยเอาคลิปที่สาวิตรีพูดถึงช่วงนี้แล้ว มันไม่มีค่ะ สาวิตรีเพียงแต่บอกว่ายายแหลมเป็นคนบอกเองว่าตัวเองคุยกับใหม่ชาละวัน ใหม่ชาละวันเคยติดต่อมา แต่ไม่มีที่บอกว่าฉันไม่ชอบเขาเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเรื่องมันเกิดมาตั้งแต่ปีหกหกแล้วยังสืบไม่เสร็จ ความสัมพันธ์ระหว่างยายแหลมกับสาวิตรีก็ ไม่ได้มีอะไร ที่ว่ามันดูเสียหายว่าตัดขาดเพราะกับ บุมน้อยสาวิตรีพูดตรงๆเลยว่า เราห่างกันสักพักหนึ่งสาวิตรีไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นกับยายแหลมยายแหลมจะคุยกับใครเป็นเรื่องของยายแหลมแต่จันสีเอามาเป็นเรื่องราวใหญ่โตราวกับว่ายายแหลมเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นแม่ซื้อของสาวิตรีถ้ายายแหลมหักหลังไปคุยกับคนอื่นสาวิตรีจะต้องโกรธสาวิตรีไม่ได้สนใจแต่จันสีเอามาพูดให้คนเชื่อว่าสนใจ คนที่ ออกมาตอบโต้ปึงปังมากคือจันสีมากกว่า ลบคลิปไปแล้วก็ยังโดนล้ออีกเรื่องเจ๊กคารูอยากอมของแขกจันสีตอบโต้ทุกดอกทุกรูปไม่ยอมรับโดยพยายามจะบอกว่าสิ่งที่ตัวเองเล่านั้นเป็นเรื่องดีๆ เป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นเรื่องดีมากเลยนะคะนอกใจผัว หนีตามชู้เป็นเรื่องโคตรดีที่เด็กรุ่นใหม่ควรจะจำระวังไว้นะคะ ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ แม่แบบนี้ ลูกจะแบบไหนระวังเอาไว้ค่ะ
ยายผลไม้อีกคนนึงไปคุยกับคนที่ฉันไม่ชอบทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยคือไอคนที่ชอบไม่ชอบทุกคนอ่ะมันสามเขาก็สามารถเข้าไปหาในใต้แชทได้ แต่เราเนี่ยถ้าเราเป็นเพื่อนกันถ้าเรารู้จักกันมาเนิ่นนานเนี่ยนะคะเราต้องเข้าใจกันเราต้องไว้ใจซึ่งกันและกันถูกไหมคะเราต้องไว้ใจสิคุณอยู่กันคุณไม่ไว้ใจกันเนี่ยนะฮะแล้วนางไม่เคยไว้ใจใครเลยถ้านางไม่เคยไว้ใจใครเลยแม่นอกไส้ก็ไม่ไว้ใจพฤติกรรมของเขาก็คือนะคะเวลาเขาแชทกับใครปุ๊บเขาก็จะลบแชทอ่ะแม่นอกไส้เคยเจอบ้าล่ะเวลาเขาไลฟ์ปุ๊บเขาจะลบแชททันทีเลยสิ่งที่สีเห็นตั้งแต่พวกเราเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเราอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วสิ่งที่เรารู้ว่าเขาไม่เคยให้ใจเราเลยก็คืออะไรคะส่งอะไรมาสมมติว่าไม่ส่งไม่ใช่ส่งสิสมมติคุยอะไรแล้วกับเราปั๊บนึงเขาจะลบแชททันที
จันสีแน่ใจเหรอคะว่าใช้ สามารถที่จะใช้คำว่าที่เราอยู่ด้วยกันมาจันสีเคยอยู่กับสาวิตรีเหรอคะ จันสีเคยเป็นพวกสาวิตรีเหรอคะถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะไม่คิดอย่างนั้นนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ จันสีทักเข้าไปปีสองสอง กว่าที่สาวิตรีจะได้เห็นและทักตอบปีสองสามค่ะ คนที่เป็นพวกกันเขาไม่รอเป็นปีมั้งค่อยทักตอบอะใช่ไหมคะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการมาใช้มาอวดว่าอุ้ยตอนที่เราอยู่ด้วยกันมาคุณเคยอยู่กับสาวิตรีเหรอถามหน่อยจันสี แล้วใครกันแน่ที่ชอบลบแชทแชทของจันสีที่แชทไปหาสาวิตรีดิฉันเห็นแต่มีแต่ฝั่งจันสีที่ลบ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 ในส่วนถามว่าดิฉันเคย โดนไหม สาวิตรีจะบอกค่ะว่าหนูขอลบแชทนะคะแม่ ฉันจะบอกก็ตามสะดวกเลยค่ะ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยอันไหนที่ให้ดูแล้วบอกว่าอันนี้ให้ดูนะคะแม่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะแค่ให้ดูมันจะไม่ไปไหนมันจะอยู่แค่ตรงนี้ ถ้าไม่บอกอะไรก็คือนั้นเอาออกได้ หรือบางอย่างเอาออกได้ก็จะบอกว่าเอาออกได้เฉพาะอันนั้นอันนี้อะไรยังไงดิฉันอยู่กับสาวิตรีดิฉันให้เกียรติค่ะ ไม่ได้โดดงับอย่างที่จันสีบอกก็ต้องโดดงับโดดงับโดดงับ จันสีมีความริษยาตรงนี้เพราะจันสีรู้ว่า ดิฉันทำงานอย่างไรได้ไม่ได้อะไรยังไงถ้าดิฉันเอาออกมานั่นคือสาวิตรี อนุญาตแล้ว จันสีรู้ตรงนี้แต่พยายามจะมาใส่ไฟว่าดิฉันนี่จะลากสาวิตรีลงตกต่ำ ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ ดิฉันชื่อบุหลันบัณรสี ไม่ได้ชื่อสมควรหลาโพ เข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ
นะลบแชททันที ทุกคนเคยเจอใช่หรือไม่อ่าทุกคนเคยเจอใช่หรือไม่นอกจากคุยกับอ่าพี่พี่อะไรนะคะพี่งับคนเดียวที่จะไม่ลบแชทนะคะทุกคนและทีนี้นะอ่ะทีนี้
อะไรที่เป็นเรื่องคุยเล่นอะไรที่เป็นเรื่องจริงไม่ต้องรบอยู่แล้วค่ะ แต่พี่งับงับของจันสีคนที่เป็นนายทหารที่จันสีเชื่อว่าเป็นผู้ชายในตอนแรกเนี่ย พี่งับงับส่งปุ๊บลบปั๊บส่งปุ๊บลบปั๊บส่งปุ๊บลบปั๊บทันทีเลยนะคะเพราะอะไร ส่งภาพที่มีบุคคลที่สามส่งภาพที่กลัวเขาจะจับได้ว่าตัวเองหลอกลวงส่งปุ๊บลบปั๊บพี่งับงับนี่ลบเป็นเบือเลยนะคะ กลัวโดนแคปกลัวโดนแคปเพราะอะไร เพราะกลัวเขาสืบได้ว่าตัวเองหลอกลวงอะไร แต่เขาก็สืบจนได้แหละค่ะ ในส่วนของสาวิตรีถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีบางอย่างสาวิตรีให้ดูเพื่อจะยืนยันว่าสิ่งที่หนูพูดคือความจริง แต่ถ้ามีการแคปออกไปหรือมีการเอาไปพูดต่อ จะทำให้คดีเสียหายสาวิตรีจะขอลบค่ะ อะไรหลายๆอย่าง สาวิตรีขอลบดิฉัน ไม่เดือดร้อนไม่รู้สึกว่าการที่ขอสาวิตรีขอรบมันเป็นความไม่ไว้วางใจหรืออะไรยังไงแล้ววางใจใครไม่ได้หรอกค่ะบอกเลยนะคะ ดูอย่างดิฉันสิวางใจอีก้อยขนาดไหน ไม่ได้เคยได้ยืมเงินยืมทองมาใช้กินใช้จ่ายอย่างนู้นอย่างนี้เลย แต่พูดกันไปแล้วกลายเป็นอีฉันกราบตีนอีก้อยขอยืมเงินถ้าอีก้อยไม่ออกไปตอแหลไม่ออกไปพูดออกไปเล่ามีความจำเป็นด้วยเหรอคะ ว่าจะต้องไปหาพยานเอาไว้ ว่ามีคนเดือดร้อนมายืมเงินดิฉันดิฉันโอนให้ได้ไม่ทันขอร้องให้อ้อยก้อยโอนขึ้นก่อนเข้าไปก่อน ก้อยต้องออกไปเล่าให้คนอื่นฟังเพื่อจะหาพยานหลักฐานว่าฉันมีบุญคุณกับอียานนะ เคยโอนเงินให้อียานแทนอียานก่อน ดิฉันเคยไว้ใจคนมา ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ ไม่ใช่ไม่ไว้ใจแล้วจะระแวงตลอดแต่เข้าใจความระแวงของคน ตัวเองโดนมากับตัว รู้ค่ะ แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยดิฉันเดือดร้อนไหมกับการที่สาวิตรีขอลบคอมเมนต์บางอันขอลบภาพบางอันไม่เดือดร้อนค่ะ ไม่เดือดร้อน มันเพราะมันแปลว่า เขาไม่อยากให้เรื่องนี้มันแพร่ออกไปให้รู้เฉพาะเราสองคน เพราะฉะนั้นดิฉันไม่ได้มองอย่างที่คุณพยายามจะให้มองหรอกว่า คือจุดมุ่งหมายของจันสีก็คือจันสีอิจฉาความสัมพันธ์ระหว่างดิฉันกับสาวิตรีเพราะตัวเองไม่เคยได้รับแบบนี้ อยากได้เป็นคนสำคัญเป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่สาวิตรีไว้วางใจอยากเป็น safe zone ของสาวิตรี แต่จันสีเนี่ยเป็น safe zone ให้ผัวให้คนในครอบครัวยังไม่ได้ เอาทุกอย่างออกมาเล่า ออกมาพูดออกมาเล่าจนแม่ตัวเองเรียกว่ากลายเป็นผู้หญิงงกเงินรู้ว่าลูกมีผัวอยู่ไปหลอกผู้ชายอื่น ยินดีให้ลูกหลอกเอาเงินมาแต่อย่าไปให้ใจมัน แม่แบบนี้ใช้ได้เหรอคะสอนลูกแบบนี้ อย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะ แม่ยังไงลูกก็อย่างนั้นจันสีก็ถ่ายทอดมาจากแม่จันสี เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกจันสีจะได้รับอะไรถ่ายทอดไปแล้วจ้าจันสีจ๋าน้องนึกดูดีๆนะจ๊ะ
พอเขาสู่กระแสโซเชียลกระนมกระหน่ำปุ๊บแล้วตัวเองก็หลุดหลุดโลกโอ้โหชนิดที่แบบเรื่องอะอะอย่างยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นบอกว่าช่องพวกนี้เนี่ยเกลียดมากเลยเอาถึงขั้นเรื่องผ้าอนามัยเข้ามาพูด แล้วคุณไปดูซิแม้แต่เจ้าตัวเขาเขาเดือดร้อนเรื่องผ้าอนามัยเขาไหมเนี่ยเขามานั่งพูดเรื่องผ้าอนามัยของเขาเนี่ยโอ้โหสดชื่นตาบานนั่นน่ะคุณไปดูซิเพราะคุณบอกว่านี่หูน่าสงสารมากเลยเขาน่าสงสารพวกคุณพูดเรื่องผ้าอนามัยของเขา คุณไปดูซิคนที่มาตอบเรื่องผ้าอนามัยนะเจ้าของต้นเรื่องนะไปตอบว่ายังไงคุณไปฟังซิเขาสะทกสะท้านไหมล่ะเขาสะทกสะท้านไหมเขามาบอกว่าฉันใช้กับกล้วยนะใส่เลกกิ้งอย่างนั้นนะเหมือนอีบีนะโอ้โหเขาไปดูเขาพูดซิไปดูเขาลอยหน้าลอยตาซิเขาไม่ได้เดือดร้อนกับผ้าอนามัยของเขานะ เออเขาไม่ได้เดือดร้อนนะคะผ้าอนามัยผ้าอนามัยนะเขาก็ยอมรับความจริงอะถูกไหมแล้วจะมาหาว่าพวกเราเล่นคอนเทนต์ใส่ร้ายพวกนี้ใส่ร้ายใส่ร้ายไม่กระทั่งอะไรนะคะเขาเรื่องผ้าอนามัยอ้าวก็เจ้าตัวเขาก็มายอมรับเองผ้าอนามัยหาว่าฉันพวกเราใส่ร้ายเดี๋ยวบอกว่าคอนเทนต์อันนั้นอันนี้หาว่าเราใส่ร้ายสุดท้ายเขาก็มาพูดความจริงกันเองอะ
ค่ะดิฉันต้องยอมรับว่าไม่ได้ติดตามฟังเรื่องผ้าอนามัย พอได้ยินการพูดถึงแล้วดิฉันรู้สึกขยะแขยงว่านี่คดีกกอก ช่องที่อ้างตัวเองว่ามีคุณภาพอย่างสีช่องที่อ้างตัวเองว่าเรามาตามคดีนะคะ เรามาตามคดีเราไม่ได้สนใจเรื่องอย่างอื่นเราไม่ได้สนใจดราม่า เราสนใจเรื่องคดีเรามาหาความยุติธรรมให้เด็กคนหนึ่ง แต่วันนี้ส่องแม้กระทั่งผ้าอนามัย ของแม่เด็ก ส่องทุกอย่างใครแต่งตัวอย่างไรใครซักผ้าไม่ซักผ้าใครใส่เครื่องประดับปลอมไม่ปลอมส่องทุกอย่างเอามาพูดหมดเพื่อที่จะได้มีเรื่องมีราวในการส่อเสียดเขา วันละสามไลฟ์ วันละสามไลฟ์นะคะเที่ยงเย็นดึกเที่ยงเย็นดึก ส่อเสียดทุกเรื่องตอนนี้โดยที่ไม่ได้ติดตามแล้วว่าคดีหลักเขาส่งอะไรยังไงไปเมื่อไหร่มีอะไรยังไงแต่ก่อนเคยจับจ้องว่าไอ้พวยหลอกคนนู้นหลอก เอฟ ซี ตัวนี้ไม่สนใจแล้วมาจับจ้องอยู่แต่ว่า สาวิตรีใส่ผ้าอนามัย ถอดผ้าอนามัยแล้ว เอาไปทิ้งหรือเปล่าหรืออะไรยังไงซึ่ง จันสีบอกว่า คนที่ถูกพูดถึงผ้าอนามัยเขาก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยยอมรับหน้าตาเฉย ดิฉันไม่ได้ตามเลยต้องไปถามคนที่ตามเรื่องตรงนี้ดูเขาบอกว่าจริงๆแล้ว สาวิตรีพูดว่า มันเป็นแผ่น แผ่นรองเหมือนกับแผ่นซึมซับแผ่นสะอาด เป็น ไม่ใช่เป็นผ้าอนามัยนะคะ เป็นตัวที่จะซึมซับว่าถ้ามีตกขาวถ้ามีอะไรยังไงมันก็จะไม่เป็นเลอะกางเกงในมันก็จะเป็นแผ่นนั้น ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นแผ่นไหนอะไรก็ตามที คุณบอกว่าก็เจ้าตัวก็ยังยอมรับเลยแต่คุณไม่คิดบ้างเลยหรือว่าการที่คุณทำตัวชั้นต่ำ แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณจะบอกว่าก็ที่พวกคุณยังว่าฉันชั้นต่ำเลยอะ หมูยอกุเจ๊ก คือดุ้นเจ๊กทิ่มอยู่คารูฮิเนี่ย ก็ยังจะไปหลอกแขกขอดูดโรตีแขกแขกถึงส่งเงินมาให้เนี่ย นี่ก็ชั้นต่ำแต่อย่าลืมว่าเรื่องพวกนั้นคุณเล่าเองแต่เรื่องพวกนี้สาวิตรีไม่ได้เล่า มีผู้ชายหน้าเหี้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนตัวหนึ่งเอาออกมาเล่า คนนั้นเป็นคนผิดที่สุดมันเป็นเรื่องที่ ควรเอาออกมาเล่าเหรอคะ อย่างพวกคุณตอนเรียกร้องให้สาวิตรีออกมาพูดเรื่องเตียงหักพอเขาพูดความจริงพวกคุณพากันด่าสาวิตรีว่าสาวิตรีประจานผัวแล้วที่ไอ้เหี้ยผัวที่ไปเที่ยวพูดเรื่องแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะไอ้เรื่องคนข้างบ้านที่อีผักเน่าเอานั่งมานั่งพูดอยู่ก็ยืนยันว่ามาจากปากไอ้เหี้ยผัวตัวนี้ แต่คุณมาบอกว่า ก็เจ้าตัวก็ไม่เห็นเดือดร้อนทำไมคนอื่นมาเดือดร้อนคุณไม่คิดบ้างเหรอคะว่ามันทุเรศ คุณไม่คิดบ้างเหรอว่ามันทุเรศ แล้วมันเป็นจริงหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้เพราะว่าผู้ชายหน้าเหี้ยผู้ชายหน้าตัวเมียผู้ชายสันดานหมา พ่อแม่ไม่สั่งสอนตัวหนึ่งเอาออกมาพูด มันเป็นเรื่องที่คนพูดพูดแล้วใครได้ประโยชน์คะ ถามหน่อยจันสีได้ประโยชน์เพราะจันสี ได้คอนเทนต์พูดแล้วใครได้ประโยชน์ ถ้าจันสีจะพูดเรื่องเหี้ยๆของตัวเองที่มีชู้ หลอกคนนู้นหลอกคนนี้ ไปเที่ยวใจแตกในผับหนังสือหนังหาไม่เรียนจะต้องหลอกผู้ชายมาเป็นติวเตอร์ อยู่กับเขาเพราะคิดว่าเขารวยส่งเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ตัวเองได้ พอไม่ได้จากเขาก็เลยหาผัวใหม่ หนีตามชู้มา มาหลอกลวงพ่อแม่ชู้ว่าตัวเองเป็นสาวบริสุทธิ์ไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน ถ้าจันสีอยากเล่าเรื่องพวกนี้เรื่องขี้เหี้ยของจันสีเป็นสิทธิ์ของจันสีค่ะ แต่จันสีไปสาดไปสอดไปส่องเรื่องคนอื่นทำไมเรื่องจันสีถ้ามีคนวิพากษ์วิจารณ์เพราะจันสีเล่าเองนะคะ จะมาบอกว่าถูกใส่ร้ายใส่ความไม่ได้มึงเล่าเอง ถ้าถูกใส่ร้ายใส่ความแปลว่ามึงโกหกคนอื่นเข้าเรื่องที่มึงเล่าไม่เป็นความจริงแต่มึงเล่าเพื่อหลอกลวง ให้ เอฟ ซี ตื่นเต้นว่าโอ้โหจันสีของกูนี่แรดได้ที่จันสีของกูนี่โอ้โหร่านถึงกึ๋น ผ่านมาแล้วทั้งหมดโอ้โหเป็นอะไรที่มันอื้อหือโชคโชนมาก ถึงไม่ถึงขั้นแบกระดินแต่ก็โอ้โหข้ามน้ำข้ามทะเลมาแบกันได้มาหลอกกันได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ ตอนนี้จันสีมาอ้างว่าเจ้าตัวเขาไม่เดือดร้อน เขายังยอมรับความจริงแต่มันเป็นเรื่องที่จันสีที่อ้างตัวเป็นช่องมีคุณภาพเรามาเพื่อตามคดีหลัก มันใช่เหรอคะจันสีลองคิดดูดีๆนะคะลองคิดดูดีๆแล้วจันสีก็ยังเข้าข้างไอ้ผู้ชายชาติที่จันสีลองคิดดูว่าถ้าไอ้แขกผัวตอนเนี้ยของจันสีมันบอกโอ้โหอีนี่ตอนกูเอากับมันครั้งแรกนี่รูแม่งหลวมโอ้โหไม่รู้ไปโดนหมูยอที่ไหนยัดมาก่อนถ้าผัวจันสีเอาออกมาพูด จันสีจะรู้สึกยังไงคะมันไม่ต่างกันหรอกค่ะ กับการที่อดีตผัวของสาวิตรีเอาเรื่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ออกมานั่งเล่าลับหลังเมีย คนเป็นผู้ชายเขาไม่ทำกัน ผัวจันสียังเป็นลูกผู้ชายไม่ได้บอกใครอื่นว่าจันสีจริงๆมีผัวมาจากเมืองไทยอยู่แล้วหนีผัวมาแต่งงานที่นี่หลอกลวงทุกคนว่าเป็นสาวซิง เขาเป็นลูกผู้ชายเขาไม่พูดแต่จันสีเป็นคนพูดเอง แต่กรณีอนามัยเนี่ยสิ พวกคุณไม่คิดกันเลยเหรอไม่คิดถึงหัวใจสาวิตรีเป็นผู้หญิง ทุกคนจะไปเข้าข้างอนามัยหมดเพียงเพราะว่าพวกคุณเกลียดสาวิตรีที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครจันสีเกลียดสาวิตรีที่สาวิตรี ไม่เคยไว้วางใจจันสี ก็ดูสิคนอย่างจันสีมันน่าไว้วางใจที่ไหนล่ะ คุณทำตัวเองนะจันสี